โอ
โอ้ยหมอลำบอ้มปะมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
พี่น้องทั้งถามหาอยู่ว่าอีหลาไปไหว้คู่
เอา
อันกลับมาท่านบ่นอเพิ่นว่าท่านตัวเปลี่ยนบ่ท่านออก
ค่ะ กลับมาทัน
มา
กุ้มเปิด
ค่ะ
มาใส่สุดสีเดียวกันแต่ยู่ห้อง
อุ้ยมันคือหุ่นไฟ
ไรแม่
โอ้ย
ยืดเทียบกันก็ดู
มองไหนเนาะ
ปาดมางามคือกันแท้บัดนี้
หมุนมานี่หมุนหมุน
มาคือหุ่นแม่ตะกี้ละ
อีนี่ก็อีนี่ก็มีใส่แบบผู้ควรนี่ก็เลย
สี ตะกี้หุ่นใหญ่กับซ้ำนี่ละล่ะ
อีหยัง
สมัยตะกี้หุ่นใหญ่กับซ้ำนี่ล่ะหน้าตากับใกล้เคียงเลยเด้
โอ้ เออ
อีหยัง
ตะกี้สมัยตาใหญ่เป็นสาว
นาเจ้า
หน้าตาใหญ่กับใครเคียงกับน้อง
แม่ไฟ
เจ้าต้องไปเทียบกับพระ
จ๋า
แม่ไฟ
เยซูเทพซะก่อน
ครับ
แม่ไฟโอเคป่ะดิ
เป็นเป็นหยัง
แม่ไฟโอเคป่ะ
โอเคค่ะ แปลว่าหยังครับบอหนูหลับหมูกว่าท่าน
โอเคนี่หมายถึงว่า เจ้าเจ้าคิดมาดีแล้วบ่
อ๋อคิดดีแล้ว
เจ้าเจ้ามีสติบ
ปกติสติปัญญาสัมปชัญญะทุกสิ่งทุกอย่างตะกี้หุ่นแม่จังสี่เลย
่
คันมันยังคันมันเอา
แท้
ย้อนขึ้นไปนี่เอารูปมาใส่กันเขาจะบาเลขสิบเอ็ดคนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว นาเจ้าแต่ถ้าขี่ยางกับง่ามก็นั่นเจ้าหนีไป เอาให้น้องสวัสดีพี่น้อง
จ้า
ค่ะ สวัสดีพี่น้องทางกลุ่มเปิดนะคะนางเอกสาวเจแดนกิมจีน้องยูกิเพ็ญผกาค่ะ ทักทายพี่น้องสู้ผู้ทุกคนนะคะ
ค่
เออ
ใครที่ยังไม่เข้า
ะ
บอก
กลุ่มไลฟ์ NY กดลิงก์เลยนะคะ
พี่น้องแน่เด้อไม่ใช่ซีเอ็นว่าเพิ่นสิถามเด้อว่าเป็นหยังยูกิคือเกิดมาผู้เดียวมื้อนี้หัวหน้านกเพิ่นล่านะครับ
นะ
ล่าอย่าง
โอ้ย
เอาหัวหน้าล่าไปใส่บัตรนี่
ล่าอย่าง ล่าอย่าง
บ่บ่
เอาปกติเพิ่นขึ้นมานำกันมื้อนี้ยูกิมาผู้เดียวหัวหน้านกเล่าล่า
เอาอาจารย์
บ่ได้ล่ะ
อะ
คันคันเอ็นล่าเราสิหาเอ็นไม่มาแต่ใส่
นี่เด้ครับ
โอ้
แพ้ แพ้โอเคบ่ลูก
เอาขึ้นมาเดียว
เออ
ป้าดคนจะได้จะพูดจบพวกงามมาคือเราเอาแต่ยีหลา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยยองผู้พี่
ไปยังจังไปปูเล่าเรียนคักแน่แต่ว่า กูบ่เข้าใจ
เออ ยูกิหนูสวยมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาเอาเอาพี่ซี่เจ้าคือเจ้าคือขอบคุณ
เกสี เกเกสีน่ารักจัง
โอ้ยอยู่ใส่ก็คือบ่เห็น คือบ่เห็นเดี๋ยวนี้
กูคิดว่าเขาสิพิมพ์ หนูกินอะไรมาเกิดหนูถึงสวยจัง
ขอบคุณค่ะ
มาแล้วค่ะน้องยูอ่าต้องขอประทานอภัยหัวหน้านกนะคะหัวหน้านกประสบอุบัติเหตุค่ะตอนนี้ค่ะ
เป็นหยัง แล้วเป็นหยังแล้วเป็นหยัง
ยัง
เกือบหมื่นเกือบ
โอ
โอ้
้
มันใส่เกือบกูไปใส่ประทานหัวเหตุด้วยนี่
โอ้รักเกือบเจ้าไป
เออใส่เกือบใส่เกือบก็เลยแบบพิพิสดารได้ป่ะนี่
โอ้ย
ไปยัง
เออ
หนาย่าออกย่าออก